เนี่ยตั้งใจจะเลิกกินกาแฟเนี่ยหลายครั้งมากนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เคยประสบผลสำเร็จเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ติดกาแฟมากติดขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆที่ทำงานเก่าหนิงเนี่ยจะรู้นะคะว่ากินกาแฟอย่างต่ำเลยเนี่ยประมาณ 3-4 แก้วได้นะคะ ทุกคนคือกินเยอะมากถ้าไม่วันไหนไม่กินเนี่ยมันปวดหัวมันปวดกระบอกตาค่ะทุกคนเหมือนแบบ มันตื่นนอนแล้วแบบมันไม่เอาวิญญาณมาด้วยค่ะทุกคนหนิงอะไป เลื่อนเจอเพจเพจหนึ่งค่ะทุกคนทีเนี้ยเขาป้ายยาเขาเรียกอะไรอะโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตอะไรนี่แหละค่ะทุกคน คือแบบเห็นเขาบอกว่ามันอร่อยมันนัวมันเข้มข้นโน่นนี่นั่นนะคะทุกคนหนิงเนี่ยไม่เคยซื้อแล้วแบบมาชงกินแบบนี้นะ เคยแต่แบบซื้อกินนะคะทุกคนแต่ทีเนี้ยแบบมันไม่ถูกปากก็เลยแบบไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่เห็นเพจเนี่ยคือแบบเออเขารีวิวแบบน่ากินมากก็เลยลองซื้อมากินดูนะคะทุกคน ตัวเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไรอะช็อกโกแลตแล้วกันเนาะหนิงไม่รู้ว่าหนิงเรียกถูกหรือเปล่านะ แต่รสชาติเนี่ยมันอร่อยนะคะ ทุกคนมัน จะบอกว่ายังไงอะมันมีความหวานไม่ได้หวานแบบหวานจ๋านะคะทุกคนไม่ได้หวานเลี่ยน มันจะมีหวานเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นหอมของ
หนิง
ช็อกโกแลตนะคะทุกคนเพจนี้นะคะ
ไปเลื่อนเจอ
เพราะว่าไปเจอน้องแมวทีเนี้ยโดนน้องแมวตกน้องแมวน่ารักมาก แต่ทีเนี้ยเจ้าของช่องป้ายยารีวิวของใช้หรือว่าของกินอะไรเงี้ยแบบมันน่ากินมากค่ะทุกคนก็เลยแบบแอบลองซื้อตามนะ ทุกคนคือมันอร่อยมากใครที่อยากลองทานนะหนิงแนะนำเลยไป